ฮะ
กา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 
เอา ตัวอะไรมันร้องอย่างเงี้ย
กากา
อ่ะร้องต่อ
เด็กเด็ก
ตัวเด็กร้องอย่างนี้เหรอคะ
ตัวเด็ก
เด็กชื่ออะไร
บุเก้หลังบุเก้
บูเก้ร้องไงนะ
บุเก้หลังบุเก้
เก้ร้องบูเก้แล้วมัมมี่ร้องไง
มามีหลังมามี
แล้วอีเจี๊ยบร้องไง
อีจับหลังอีมามี
อีมัมมี่ได้ไงล่ะอีเจี๊ยบอ่ะ
อ้าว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 
อ้าวเราไม่ได้เอาบูเก้มาด้วยเหรอเนี่ย เราเอาเป็ดมาเฉยๆนี่ใครอ่ะ
ไอ้น้องเด็ก
ไอ้น้องเด็กไม่ใช่เป็ดเหรอคะ
ไม่ใช่
แล้วเป็ดร้องไง
กา
แล้วบูเก้ร้องไง
บุเก้หลังบุเก้
บูเก้
ถ่ายรูป
ว่าใครอะ แปลว่าอะไรเด็กๆลูก หวานไหม
เอ้ยยิ้มไหมอีกแล้ว
เลี่ยนเลยหวานจนเลี่ยนเลยดูดูดูเขาทำดูเขาทำ น่าเกลียดน่ะ น่าเกลียดไหมเปล่าเมายาแล้วเมายาแล้วมีแค่จมูกด้วยเมายาแล้ว มีแค่จมูกน่าน่าเกลียดจังเลย ใครสอนท่านี้ลูก ว้ายเอาทำไร
ตาตา
เอาไปป้ายปลาเหรอโอเค เสื้อปลาเปียกหมดเลยลูกทำไมทำอย่างนี้คะ
ทำไมจมูกเอียนเกีย
เหรอจมูกเอียนเจี๊ยบเลยลูก ไหนจับจมูกอีใหม่ไหม เป็นไงบ้างว้ายเย็นเจี๊ยบเลย นะขอหอมหน่อยนะได้ไหมคะ ขอหอมนิดนึงนะ โอเคจ้า
จมูกตัวเองเย็นๆแล้วทำไมชอบมาแกล้งแบบ
ขออีเจี๊ยบหอมหน่อยได้ไหมอ่ะ นะนะนะ
น้ำหมาตัวเองไปเลยน้ำหมา
ว่าหนึ่งหอมจุ๊บหนึ่งจุ๊บหนึ่ง
น้ำหมา
Action หลับ หนูน้อยกำลังหลับ หลับฝันดีหลับห้ามยิ้มนะห้ามยิ้มห้ามยิ้มเอ้ยห้ามแลบลิ้นดิ หลับยังไงแลบลิ้นได้เลย เอาหลับนิ่งๆหลับนิ่งๆเอ้ยหลับที่ไหนเขาแลบลิ้นกันล่ะลูก